ดิฉันนางสาวสลินทิพย์โมทกาชั้นม .ห้า ทับแปดเลขที่ยี่สิบสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ
ดิฉันนางสาวภัสราภากุลสการมห้าทับแปดเลขที่สิบหกค่ะ
ดิฉันนางสาวกำลังชกาเลขที่ยี่สิบหก ห้าทับแปดค่ะ วันนี้จะมาสาธิตการทำความสะอาดแรมกันนะคะ
ค่ะ
ขั้นแรกปิดคอมก่อน
ปิดคอมค่ะ แล้วก็ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะก็มีไขควงกับยางลบปากกา
อ่ะ พูดเร็วว่ารอ
ค่ะระหว่างนี้ก็รอคอมปิดนะคะ
คอมดับก็ต้องถอดปลั๊กนะคะเดี๋ยว พูดอ่ะ
นานมากเลยค่ะคอมปิด
บอก
ค่ะพอคอมดับนะคะ
แล้วค่ะ
เราก็จะต้องถอดปลั๊กก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้ไฟช็อตค่ะ ค่ะ พอถอดปลั๊กแล้วก็ให้ เอา ซี พี ยู นอนลงแล้วก็ใช้ไขควงมาไขสกรูออกนะคะ เพื่อเปิดฝา
ทำความสะอาดแล้ว
เพื่อความเพื่อเปิดฝาในการทำความสะอาดแรมค่ะ
ตอน
ค่ะ ก็เอาไขควงมาไขนะคะ
หมุนด้านซ้าย
ค่ะ จากนั้นก็ทำการเปิดฝาออกมา
ค่ะ เปิดฝามาแล้วนะคะ อันนี้ก็คือส่วนประกอบด้านในของ ซี พี ยู ค่ะ
อันนี้คือส่วนที่เรา <coughs> อันนี้คือส่วนที่เราจะทำความสะอาดกันนะคะ แรมจะอยู่ตรงนี้นะคะ วิธีการเปิดต้องกด
ล็อกนี้ออกค่ะ
ล็อกออก
สองด้านเลยค่ะ
ทั้งสองด้าน
แล้วก็ดึงออกมานะคะ แล้วก็เวลาทำความมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือด้านหน้า เราต้องใส่กลับให้ตรงด้านนะคะ แล้วเวลาทำความสะอาดก็ให้ทำความสะอาดตรงที่เป็นสีทองค่ะ
ขาแรม หรือว่าขา
หรือว่าที่เราเรียกว่าขาแรมนะคะ นี่ค่ะทำแบบนี้ ถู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 นะคะ ทำความสะอาดค่ะ
สองด้าน ทำความสะอาดสองด้านเลยนะคะ
ทั้งสองด้านเลยนะคะ แล้วเราจะรู้สึกว่ามันสะอาดขึ้นมาค่ะ อันนี้ด้านหลัง ด้านนี้ได้นะคะ
ด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้า ไม่ไม่ไม่ใช่มันอย่างนี้
ทำความสะอาด นี่คือขั้นตอนการใส่กลับเข้าไปนะคะ มันจะล็อกให้เองโดยอัตโนมัติค่ะ ให้เรากดลงไปให้ดี
เราต้องกดลงไปให้มีเสียงดังกึกนะคะ เดี๋ยวลองดู อ่าดังแล้ว
อ่ามันจะล็อก
ค่ะ
ใช่ อันนี้เราไม่ต้อง
กึกอ่า
อ่า
กึ่งแล้วค่ะ แล้วก็ปิดฝา แล้วก็ขันน็อตกลับเข้าไปเหมือนเดิมค่ะ ไขน็อตกลับเข้าไป
ขันหรือถู อย่าเล่ง
นี่ดูนี่ดูนี่
เออเออเอา
ขันกลับเข้าไปให้แน่นนะคะ
อืมตอนนี้ใส่ใส่ผิดนะ ออกมาใหม่
ค่ะใส่ใส่ผิดนิดหน่อยค่ะ ไม่เป็นไร
ค่ะเดี๋ยว
มันใส่สลับตัวกันไหมตัวที่เป็นสนิม
ไม่อะไร
กลุ่มเราจะท้ากันให้ไขน็อตนะคะ
ด้านขวา
หมุนขวาหมุนขวาหมุนด้วยความรุนแรงค่ะ
อ่าพอได้แล้วก็
รับความซาดิส
ตั้ง ซี พี ยู ขึ้นมา แล้วก็ทำการเสียบปลั๊ก
เสียบปลั๊กแล้วก็เสียบปลั๊ก
แล้วก็เปิดคอม
ถูกกำลังพูดแล้วหัวใจก็เหมือนดังเหมือนดัง
โอเคค่ะ
เสียบปลั๊กแล้วค่ะ คราวนี้เราก็มาดูว่าคอมเราจะติดหรือเปล่า
เปิดคอมนะคะ แล้วเราก็มาลุ้นกัน ติดแล้วค่ะคอมของเรานะคะ
แล้วแล้วค่ะ
ค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณ
นะคะค่ะ
ค่ะ
นี่ก็เป็นวิธีการสาธิตการทำความสะอาดแรมนะคะ
นี่ก็
ไม่ยากค่ะ
เบื้องต้น
สามารถทำกันเองได้นะคะ ที่บ้าน
ค่ะ ก็ก่อนเอาไปร้านก็ลองทำดูก่อนนะคะ ช่างก็ใช้วิธีนี้แหละค่ะทำให้เราทางกลุ่มเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ